ประกาศคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบทุกคนหลังบุกแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุด ผลการแข่งขันโคเปนเฮเกน สี่ต่อสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อองเดนโอนาน่าห้าโดนไปสี่ประตูลูกที่สี่น่าจะเซฟได้ อารอนวานบิสซาก้าแปดครึ่งแรกเติมเกมรุกดีภาพรวมช่วยเกมรับได้เยอะในจังหวะสำคัญสำคัญ แฮร์รี่แม็กไกวร์หกทำแฮนด์บอลจนเสียจุดโทษแต่ก็ช่วยให้ทีมได้จุดโทษเหมือนกัน จอห์นนี่อีแวนห้าลงเล่นไปสิบห้านาทีก่อนมีอาการบาดเจ็บ ดิโอโกดาโลซีเหมือนจะดีตอนที่ทีมนำอยู่แต่พอทีมเหลือสิบคนต้องมาเล่นเกมรับหนักๆก็มีข้อผิดพลาดเพียบ สกอตแม็กโทมิเน่หกแอสซิสต์ให้ฮอยลุนยิงขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ คริสเตียนอีริกเซนหกเชื่อมเกมต่อบอลแดนกลางได้ดีก่อนถูกเปลี่ยนตัวตามแท็กติกเพราะทีมเหลือสิบคนมาคัดแรดฟอร์ดห้าพลาดโดนใบแดงท้ายครึ่งแรกทำเกมเปลี่ยนไปเลยบรูโน่เฟอร์นันเดสแปดมีส่วนร่วมกับประตูที่สองยิงจุดโทษให้ทีมขึ้นนำสามต่อสองอเลฮานโดรกานาโชหกได้แอสซิสต์จากจังหวะเปิดให้ฮอยลุนยิงสองต่อศูนย์ ราสมุสฮอยลุนแปดยิงไปสองประตูสำรองราฟาเอลวารานสี่มีข้อผิดพลาดให้เห็นประปราย โซฟียานอัมราบัตห้าลงมาช่วยคุมเกมแดนกลางเอาอยู่บ้างจ่ายพลาดบ้างเมสันเมาห้าลงมาเพิ่มความสดในแดนกลางแต่ทำอะไรไม่ได้มากนัก